ดิฉันมีความตั้งใจในการที่จะสอนให้เด็กให้ได้รับความละเอียดถี่ถ้วนในเนื้อหา รู้จักศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม เพื่อที่จะให้เด็กได้รับการเรียนรู้อย่างดี มีความอดทน อดกลั้น กับเด็ก แล้วก็ ครูด้วยกัน แล้วก็รวมถึงผู้ปกครอง มีความเมตตา มีการรักศีล
มีความรู้สึกว่าดีใจและภูมิใจฮะที่ได้เป็นข้าราชการ ซึ่งหมายถึงเป็นข้าของพระเจ้าอยู่หัวนะ และที่ภูมิใจยิ่งกว่านั้นคือภูมิใจในความเป็นครู นะ พี่มีความตั้งใจ ใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วอนาคตของพี่คือครูนะ พี่ก็พยายามทำดีที่สุดนะและหวังว่า เด็กที่พี่ ได้สอนไป เป็นเวลา 38 ปีเนี่ย คงจะทำให้ บ้านเมืองและสังคมนะเจริญก้าวหน้าต่อไป
ดิฉันคิดว่าครูนั้นจะต้องเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งแม่ แล้วก็เป็นครู เพื่อจะให้คอยชี้แนะนำคำสั่งสอนให้กับเขา ให้กำลังใจ ให้ความอบอุ่น เพื่อเขาจะได้เป็นคนดีในอนาคต
ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ดิฉันมุ่งสอนให้นักเรียนคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ มีปฏิภาณไหวพริบ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ได้คิดหาวิธีเพื่อให้นักเรียนสรุปองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง มีการปฏิบัติจริง เพื่อให้นักเรียนได้ ความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์อย่างมีประสิทธิผล ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้นักเรียนเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ สร้างประโยชน์ให้แก่สังคม
ค่ะแนวทางในการสอนภาษาอังกฤษนะคะเนื่องจากว่าเด็กเทศบาลเนี่ยพื้นฐานภาษาอังกฤษมันจะค่อนข้างอ่อนนะคะฉะนั้นจะเริ่มจากเรื่องง่ายๆใกล้ตัวแล้วค่อยพัฒนาเมื่อเขาได้แล้วเนี่ย ก็จะค่อยๆเพิ่มความยากเข้าไปและที่สำคัญก็คือเอาสิ่งรอบตัวของเขาเนี่ยค่ะเข้ามาประกอบ
จะเน้นให้ผู้เรียนปฏิบัติจริง และทำตามที่ผู้เรียนถนัด และสามารถที่จะไปใช้ในชีวิตประจำวัน และก็สามารถที่จะนำเอาไปประกอบวิชาชีพที่ตัวเอง สนใจและถนัดในการเรียนในชั่วโมงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้เด็กมีประสิทธิภาพ และก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันและชีวิตจริงได้ดีค่ะ
ครูนั้นจะเป็นผู้ที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง โดยครูจะเป็นเพียงแต่ผู้ที่คอยเพิ่มเติมแล้วก็ คอยควบคุมการเรียนรู้ในทุกครั้ง หลักที่ครูเน้นครูจะเน้นในเรื่องของให้นักเรียนเนี่ยได้ ลงมือปฏิบัติจริงนะคะแล้วก็ครูจะคอยแนะนำก่อนที่จะเริ่มปฏิบัตินั้นครูจะ ใช้การ สาธิตให้นักเรียนได้ทำตามนะคะและหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนได้แยกย้ายไปปฏิบัติงานเป็นกลุ่มนะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราถึงจะมาวิเคราะห์นะคะงาน ที่เรียนกันเป็นกลุ่มๆไปนะคะนักเรียนก็จะมีความรู้ความเข้าใจจากการได้ลงมือปฏิบัติจริง
สำหรับการบริหารงานนะคะ ดิฉันได้บริหารงานแบบมีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็รวมใจเป็นหนึ่ง ในการบริหารงานเกื้อกูลซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้คณะครูนักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ จนกระทั่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วก็เน้นหลักความสามัคคีนะคะ จนกระทั่งทำให้ในปีการศึกษาที่ผ่านมานี้ ทางโรงเรียนเทศบาล1วัดสัตนาปริวัติก็ได้รับรางวัล ระดับประเทศถึง 5 รางวัลด้วยกันนะคะ
ก็เท่าที่เป็นผู้บริหารมา 9 ปีนะคะ ก็ ใช้หลัก ง่ายๆ คือว่าคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดี ให้ดู แล้วก็อยู่ให้เห็น แล้วก็เป็นผู้ให้มาตลอด
ให้ข้อคิดกับน้องๆหรือคุณครูรุ่นหลังว่า ชีวิตของการเป็นครูนั้นก็คือการเป็นผู้ให้นะคะ ให้ในที่นี้ก็คือให้กับเด็กของเราในช่วงที่เป็นครูนะคะ ให้ด้วยความเมตตา และให้ทุกๆอย่าง ที่ดิฉันจะเอาประสบการณ์จากที่ดิฉันเป็นครู ฉันให้เวลากับเด็กนะ นอกเหนือจากเวลาราชการเนี่ย ดิฉันถ้าเด็กคนไหนที่ อ่อนหรือเด็กคนไหนที่เรารู้ว่าเขามีปัญหา เราก็จะช่วยแก้ไขปัญหาทั้งในเรื่องเรียนในเรื่องส่วนตัวของเขา ให้เวลากับเขามากพูดคุยกับเขา นั่นคือการเป็นครูนะเราต้องเป็นผู้ให้ ทั้งในเวลาและทั้งนอกเวลา